สวัสดียามเช้าครับผม เมนูเช้านี้ครับผม แกงเส้น ใส่ปลากระป๋องครับผม อาหารอีสานบ้านเฮาสุดยอดไปไปลงมือทำกันดีกว่า พอน้ำเดือดใส่เกลือลงไปครับเล็กน้อยเพื่อความนัว ตามด้วยพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ น้ำเดือดได้ที่ปรุงรสครับผมรสดีชูรสน้ำปลา ขาดไม่ได้ครับผม เพื่อความนัวปลาแดกสักหน่อยครับผม เพื่อความนัวสุดยอด ปรุงรสได้ที่ครับผมเราก็ใส่ปลากระป๋องลงไป ปลากระป๋องสุกเราก็ใส่ดอกหอมลงไปครับผมมันจะหอมกว่าต้นหอมนะผมใส่ดอกหอมนี่มันจะแซ่บกว่าเพราะเพิ่มความหวานลงไปครับผม ดอกหอมสุกเราก็ใส่เส้นลงไปนะครับผมใส่เส้นลงไปใกล้แล้วใกล้แล้ว พอเส้นสุกเฮ้ยพอเส้นสุกเราก็ใส่ผักอีตูลงไป จบสิ้นครับผมภารกิจเมนูนี้ ว้าวว้าวว้าวน่ากินไหมเอ่ยแกงเส้นใส่ปลากระป๋องครับ สวัสดีครับวันนี้เมนูอีสานบ้านเฮาครับผมแกงเส้นใส่ปลากระป๋องครับผม เคยทานกันไหมเอ่ยครับผม โอ้ยทำอันนี้ที่ไรคิดฮอดครับคิดฮอด บ้านอีหลีครับผมไหนชิมดูซิ มันจะนัวจะแซ่บขนาดไหน แกงเส้นใส่ปลากระป๋อง โอ้ฮอนฮอนฮอน หืม สุดยอดบ่าวแก้ว ครับผมไปทานข้าวด้วยกันครับผมข้าวเช้าครับผม ที่ทำเยอะๆนี่ไม่ใช่อะไรครับผมทุกวัน เอาไปเผื่อลูกน้องที่ทำงานครับผม บาย